สบายดีพี่น้องเบิดสมองสุบอนเบิดสุขูสุคนเด้อมื้อนี้มาเด้อมาดำนาเอื้อยเพิ่นหาบก้าลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะน้องก็สิไถนาอยู่พุ่นแล้วพุ่นนี่น้องไถนานะพี่น้องคนนี้พี่น้องชาวนาแซ่ๆอยู่นะพี่น้องเนาะนี่เด้อเอื้อยเดี๋ยวไปเบิ่งน้องไผ่โลก้าแล้วกับเอื้อยเพิ่นเนาะไปเบิ่งนี่แหละพี่น้องมัดก้าน้องไผ่ญี่ปุ่นกับเอื้อยเพิ่นลังสาวก้าไวๆอยู่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไกลๆกันเลยอันนี้น้องไผ่เด้อพี่น้องโลก้าแล้วก็มัดก้าดำนาเฮ็ดทุกอย่างขยันขนาดพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเอื้อยล่าวโลกบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะไปสิไปดำบ่บัดนี้
เออสิไปดำแล้วกัน
ได้จักมัดนี่
คิดมัดแล้ว
สองสี่หกแปดโอ้สิบมัดแป๊บเดียวพวกเราเฮ็ดพี่น้องกล้าคักขนาดพี่น้องเอ้ยเสียงกบเสียงเขียดได้ยินบ่พี่น้องนี่มัดกาเพิ่นได้ละมัดหนึ่งโอ้ยมาเด้อพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายมามามา <laughs> มาดำหน้าซอยแน่ <laughs> น้องไฟกะหัวอยู่เสียงกบก็มีนะพี่น้องอบๆอยู่ไปไปดำหน้ากันเลยบัดนี้พี่น้องเฮาไปก่อนไปดำหน้าก็เอาอีกนิดนึงนะพี่น้องเนาะ <laughs> ฝนตกลิน <laughs> ฝนตกลิ้นเลยพี่น้องดำหน้ามวนคักอะบานนี้มาเด้อพี่น้องดำหน้าโอ้ลมขนาดดินนี่ก็ได้เพียงหัวเข่าพุ่นน่ะดำไว้ไว้แน่นายออกกล้องได้นี่ <laughs> โอ้ไว้เด้อพี่น้องจับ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 คันแม่นว่าอยู่ในน้ำก็คือน้ำสิเป็นปีกเลยพี่น้องจวดจวด <laughs> ลงดำก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยมันสิสวยเลยเด้อบัดนี้ไปโลกามา เดี๋ยวมันสวยแล้วมันสิ ฮ้อนแดดคันฝนตกลิ้นก็สิหนาวสั่นหยอกๆไปแล้วบ๊ายบายคลิปนี้ก็จบเพียงแต่ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี อืม